ส่วนเรื่องการเมืองวันนี้จับตาดูฮะ ศาลรัฐธรรมนูญ จะมีคำวินิจฉัยชี้ขาด คดีหุ้นสื่อไอทีวี กับคดีหาเสียงด้วยการจะแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ เพราะว่าศาลเนี่ยประชุมพิจารณาคดีมาหลายรอบแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสฝ่ายผู้ถูกร้องเนี่ยนะขยายเวลาแล้วก็แล้วแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มแล้วก็รอข้อมูล
ค่ะ
วันนี้รอดูครับว่าศาลจะว่าอย่างไร Manager Infographic บอกว่าสิบห้าพฤศจิกายนพรรคก้าวไกลมีเรื่องใหญ่ที่ต้องลุ้นระทึก ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำพิพากษาตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลสองคดี นี่ตามที่เรียนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็ลุ้นกันหนาวแหละ นะแต่ก็ยังไม่แน่นะว่าจะตัดสินวันนี้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นกระแสข่าวออกมานะ
อืม ค่ะ
ศาลท่านเนี่ยประชุมพิจารณากันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ค่ะ
และถ้าเห็นว่าข้อมูลเพียงพอก็สามารถที่จะลงมติได้เลยนะ จริงๆเนี่ยมันมีสามคดีนะ สองคดีนี้คือคดีที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว นะ คดีหุ้นสื่อไอทีวี ดูถัดไปฮะ คดีล้มล้างการปกครองหาเสียงแก้หรือเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
สองคดีนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แต่อีกคดีหนึ่งเรื่องความผิดทางอาญา มาตราหนึ่งห้าหนึ่งจำได้ไหมฮะ
อ๋อ จำได้ค่ะ
รู้หรือควรรู้ว่ามีลักษณะต้องห้ามแล้วยังไปสมัครสสคุณพิธา
เออ
อันเนี้ยยังไปไม่ถึง กระบวนการ ทางอาญาเพราะว่ากกตเนี่ยบอกเดี๋ยวรอสอบข้อมูลข้อเท็จจริง
ค่ะ เออ
รอดูคดีนี้ก่อนด้วยบางส่วน
เอ๊ะ น้องก็งงเออ
คดีหุ้นสื่อ
ว่าไม่ ไม่ไปพร้อมกันก็ได้เหรอคะแบบนี้
เออได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ในทางอาญาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะรอดูว่า ถือหุ้นสื่อไอทีวีเนี่ยผิดหรือยัง
อาเออ
แล้วค่อยมาดูเจตนาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น step นะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องรอก็ได้
เออ
อันนี้คือคดีสามคดีนะ
ค่ะ
แต่ที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญและสองคดีบน
อืม
นะส่วนอีกหนึ่งคดีล่างรอที่กกต
อืม
ส่วนหุ้นสื่อไอทีวีทีนี้ นะจะรอดหรือไม่รอดถ้าศาลวินิจฉัยนะ
ค่ะ
ดูตามแนวทางที่ผ่านมานะฮะ ถ้าเกิดเคสนั้น ผู้สมัครสสถือหุ้น บริษัททำสื่อ นะในระหว่างที่ไปสมัครสสเนี่ยลักษณะต้องห้ามเนี่ย
ค่ะ
ถ้าบริษัทนั้นจดแจ้งวัตถุประสงค์ทำสื่อ แล้วก็เคยทำสื่อจริง มีรายได้จากการทำสื่อแม้ปัจจุบันไม่ได้ทำสื่อไม่มีรายได้จากทำสื่อแต่ไม่ได้จดแจ้งเลิกทำสื่อ
อืม
แล้วยังไม่ได้เลิกกิจการ
ค่ะ
ไม่รอดสักรายครับ
มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะ
โอ้มีบรรทัดฐานมีตัวอย่างแนวทางคำวินิจฉัยมาให้เห็น
ค่ะ
อันนี้เป็นสรุปนะว่าบรรทัดฐานที่ผ่านมาเป็นยังไง ส่วนกรณีนโยบายหาเสียงว่าจะแก้หรือเลิกมหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ นะที่มาเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยพรรคก้าวไกลเสนอแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ตั้งแต่สมัย สภาชุดที่แล้วแล้วท่านประธานชวน
ค่ะ
นะแล้วก็ท่านประธานท่านรองประธานสุชาติ แล้วตอนนั้นไม่บรรจุเพราะเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตราหก
ค่ะ
ให้กลับไปแก้ไขก่อน แล้วแนวทางที่วินิจฉัยเอาไว้ก็คือเฮ้ยมันมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ อย่างน้อยสองคำวินิจฉัยที่ยืนยันว่าคุณจะไปแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ไปเปิดช่องให้มีการจับจ้วงได้แล้วตั้งเป็นข้อแม้ข้อยกเว้นว่าไม่ต้องรับโทษถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ไม่ได้มันขัดรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญนี่บอกเลยว่าองค์พระประมุขไม่อาจถูกล่วงละเมิดได้
อืม ค่ะ
ไม่มีข้อแม้ นะ พรรคก้าวไกลตอนนั้นเสนอเข้าไปแล้วถูกส่งกลับให้คุณไปแก้ปรับซะก่อนมันขัดรัฐธรรมนูญ แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้เสนอกลับไป
ค่ะ
พอเลือกตั้งก็เอาไปหาเสียงไงเป็นนโยบายจะเลิกหรือแก้หนึ่งหนึ่งสองเลย
เออ
แล้วพิธาเนี่ยติดสติ๊กเกอร์ตรงยกเลิก
ค่ะ
คงจำกันได้ เพราะฉะนั้นแนวทางเนี้ยมันคล้ายๆกับแนวทางที่ ม็อบสามนิ้วไปปราศัยที่ธรรมศาสตร์จำได้ไหม
จำได้
แล้วก็บอกว่าเนี่ย แนวทางปฏิรูปสถาบันหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรื่องนี้ แล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่ามันเป็นการล้มล้างการปกครอง เพราะฉะนั้นนโยบายหาเสียงอันนี้ จะเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่แล้วสองนะ รู้หรือควรรู้หรือเปล่า ว่ามันขัดเพราะเคยเสนอแก้แล้ว
ค่ะ
แล้วประธานน่ะ
ไม่บรรจุ
ไม่บรรจุ รู้อยู่ควรรู้อยู่แล้วแต่ดันเอาไปใช้เป็นนโยบายหาเสียงเพื่อเอาไปเคลื่อนไหวนอกสภาตามเวทีต่างๆอันนี้มันชัดถึงเจตนาหรือไม่ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆเพื่อให้ติดตามการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญได้อย่าง ครบถ้วนขึ้น แล้วก็สนุกขึ้น นะ
ลุ้นเลยนะวันนี้ค่ะ
อ่าลุ้น ต้องตามดูว่าวันนี้จะวินิจฉัยจริงหรือไม่
ค่ะ
นะ